ที่กล้องนะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ คน
วันนี้ผิงซันอาหารเจเรามาทำอะไรกันคะ
แซนด์วิชค่ะ
แซนด์วิชทำยังไงบ้าง
เราต้องใช้ขนมปังค่ะ
อันดับแรก ขนมปังวันนี้เราใช้เป็นบันนะคะ เราก็หยิบขึ้นมาหนึ่งอัน ค่ะ แล้วเราทำไงต่อ เราก็ผ่านะคะ เราผ่าอย่างนี้เราจะไม่ให้เด็กยังใช้มีดไม่ได้เพราะว่ายังเล็กอยู่ นะคะ บังนะ มีดเราจะคมไปหน่อยนะคะ <laughs> เอาละทีนี้เราจะใส่อะไรบ้างคะ
เราจะใส่
ใส่
มะเขือ เราใส่ซอสก่อน
เราใส่ ซอสก่อนนะคะ แล้ว
ใส่ตามใจได้ค่ะ
ใส่แบบไหนนะคะ
ใส่แบบตามใจได้
ตามใจได้ นะคะ นี้
แล้วเราจะเอาถึงซอสเลยค่ะ
ใช่เราใส่เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ อันนี้แซนด์วิชสเปรย์นะคะ อีกหน่อยค่ะ
มันน้อย
หน่อยค่ะ ทีนี้เราใส่มัสตาร์ดทีเดียวเลย เราจะได้ละเลงทีเดียว5 นาทีก็เสร็จแล้ว
ใช่
เพราะทำง่ายไหมคะ ทำง่ายนิดเดียวเลย อันนี้น้องบัวทำเองนะเนี่ยทำเสร็จไปแล้ว แต่อะโวคาโดเราจะยืมอันนี้ใช้ก่อนนะ มีเสียงตึ๊ดด้วยเอีย พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเผ็ด ละเลงค่ะ เราเพิ่มซอสมะเขือเทศอีกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยปิ้นปิ้น
ตอนนี้ซอสของเราก็จะมีแต่สีเหลืองกับสีแดง สีขาวหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วปนกันแล้วเป็นสีน้ำตาลเลย
สีส้มสิ
สีส้มสีใช่ค่ะ
ก็เพราะว่า
ดูท่านผู้ชมดูอยู่ นี่นะคะ ต่อไปเราใส่อะไรคะ เราคุยกับท่านผู้ชมด้วย ต่อไปเราก็ใส่ผักกาด ผักกาดอะไรคะ ผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้ว
ค่ะนี่ค่ะผักกาดแก้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่อะไรคะเนี่ย
เราใส่อะโวคาโด
เราช่วยกันใส่นะคะ
ใช่ร้องเพลงเก่งอยากร้องเพลง
แล้วทีมงานบอกว่านี่คุณมีความสามารถในการแปลงเพลงได้เก่งด้วย
อ๋อเราลืมใส่โปรตีนค่ะทีนี้เราใส่นี่ค่ะแครอท
แครอท
and potato tomato
potato ได้ไง
ผิดผิดผิดขอโทษไม่เป็นไรผิดกันได้แล้วเราใส่โปรตีนหน่อยนึงนะคะ
มะเขือเทศที่หั่นอาจจะใส่หมดเลยก็ได้นะคะ
ค่ะเพราะว่าเราจะทำเป็นอันสุดท้ายแล้วเราจะไม่มีละ
ใช่ค่ะ
ใส่โปรตีนไปด้วย นี่ค่ะโปรตีนเราวันนี้เป็น vegetarian นะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะกวาดหมดเลยค่ะ
ใช่
เอานะคะทีนี้เราจะใส่อะไรอีกครั้งหนึ่ง
ผมว่ายังธรรมดาไป
จบยัง โอ้โหดูสิคะเนี่ยดูสิคะ
ดูสิค่ะไส้เยอะมากเลยค่ะ
แซนด์วิชไส้ทะลักค่ะ
อันนี้ทะลักเป็นลิ้นค่ะเนี่ย
เอาแล้วนะคะ
ทะลักเป็นลิ้น
เราจะลาท่านผู้ชมกันก่อนเดี๋ยวเราลาด้วยคนถือคนละอันถือคนละอัน กินด้วยกันค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย